สบายดีทุกคนวันนี้นางน้อยสิมาตำหมักตองสู่ทุกคนกินนี่หมักตองสามสิได้กินโอ้ยหมักโดนๆนึงเขาได้กินเบิดบาทเมื่อเขากำลังสิได้กิน นี่มีกระปูนำมาตำกินเลยก็สิคำแหละ ตำแบบสบายๆเลยนะ แบบนางตำพอเองชิวเกิน จะ ใส่หลายๆมันแสบ อยากน้ำลายแตกล่ะ ใส่น้ำตาลหลายๆมันบางทีมันสม ส่งมาสิลีเซตาเว้ย เสร็จแล้วมันจังขาด
ตอนนี้ก็ซอย เกลือใส่นั่งนี่เสร็จละ
ลมพัดตีชนะเลย
แพนด้า แพนด้าก็เละเทะแห้งเนาะ
ปลาบักเขือให้หน่อยสิ
ไก่ผักเกลือเนี่ย เออผักโลด มันงามอยู่กล่องนี่เข้าไปโลด ผักเดี๋ยวสิถ่ายเห็นหน้าหรอก
อยากจะลงง่าย
บ่นะบ่อยากเข้าบ่อยากเข้า
นั่งลงนั่งลง พอละมั้งมันสิเละเทะละ
อ๋อมันถึงเสีย ผักกระแยงใส่เลย
หืม
เอากระถือตัว
เอาไปละ
มือหันแฮงหลาย
โอเค เดี๋ยวใส่ผักกระแยงมะเขือลงไปละ แซ่บแซ่บหอมผักกระแยง ใส่โรสผักกระแยง
ใส่แล้วมันจะหอม
มีผักบุ้งนะผักปู
อ่ะปูใส่
ปูใส่เลย ลวกก่อนเอาปูผมอยากกินดิบ แต่ก่อนใส่ดิบก็ได้ แต่ลวกก่อนมันจังเพื่อความสะอาด
ว่าต้องใส่ล้างมือไป
มาเทเลยมา มาเทลงทีนี้
โคกตัวนี้มันใหญ่แล้วมันจับ โอ้ย ผูกตอนตะปูเว้ย
เออ
แกะโคกแห้งในใบเฮ็ดเขียว มามามา
มากินกันแล้วเราวันนี้
มาเด้อทุกคนกินตำหมักตอง มา บวง อู้สุกตะปู
อุ้ย นี่ปลาแดก ของไอ้เพชรเนาะแต่ว่า
เบิ่ง
มาฝากมาให้กินแต่ดนยังบ่ทันเบิดเป็นแก๊ส โอ้ยบ่ หาแนวส่วงๆยามแลง มึงกินบ่ไก่
ปูกรอบ ไข่ดีกับปู กรอบแกรบกรอบแกรบ
กระบอก
พอมันเข้ากัน สามสิเบิดโทหนึ่งกับปู
ปลากระแยงหอม มะเขือ โม่มันขาดไหม
ข้าวกระป๋อง
หรือโม่ขาดไหมคือโม่
บวนไหนมัน
อยากดืนเนาะไหนมันใหญ่
สวงแหละ
ตำหมกตองหรือว่า ทางพี่น้องทางไทยก็เสียนหมักกระท้อนบ่แม่นเนาะประมาณนั้น เป็นหมากไม้ที่ว่าโดนๆได้กิน ปีหนึ่งสิได้กินเทื่อนึง
สวงนี่นะ เขาก็เสียมันต่ำเหมือนกันบ่ สมคักอีหลี
กระปูหวาน ต้องลวกนิดนึงเนาะ ครับ ไปน้อยเอ็นะฮันมาแม่ ไปน้อย ตรงนี้แพนด้าก็อยากเลยเนาะ กระปู
ที่มันเฮายัง สักมื้อ ข้าวบกนี่ตาสมเลยดีนะ
มา ผักแยงเนาะผสม
เห็นบ่ อืม
หอมไหม
ผักแยงเขามากินน่ะมันบ่เจ็บท้อง จักแม่นหรือบ่ ปูลงไป
สวง
สมอีดีนะ
จ้า สว่างในตาเลย
หาเนี่ยเจ็บท้องตอนเนี้ย
หอนนะ โอ้โห เผ็ดว่ะมึงใส่ยังหน่อย
บ่เจอ เฮาไง บ่เผ็ดหรอ โอ้ เผ็ดคือเป็นสิงโตนะ
มีโมะ ยินได้ขี้สายไปก่อนเปื้อนไหมล่ะ โอ้แพนด้ากับสบาบเละแห้งอยู่ บุทนอาบน้ำให้ดอกกันเตือนไร อันนี้ไม่กินตำหมกตองจะกินอะไรเด้อ อ๋อ ยอมละ เพชรอากาศม แบบช่วงเลยนะแบบ ตาสว่างออกเลย
แบบกินได้แต่กินบ่ได้หลาย
พอรัดแรงเนี่ย
กินให้มันสวงนะ เอาคำสุดท้ายก็กระปู
มาคำสุดท้ายกันมาเนี่ยกระปูเป็นโตเลย โอ้มันครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของกระปู อ่ะ
อืม
ช่วงยามแลง
สวงเลยนะ บูเบอร์สับ
ยังหลายเติบอยู่ กูไก่บ่อยากกินหน้ากล่องเนาะเดี๋ยวให้กูไก่กินต่อ
พี่
สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ส่งให้น้องมากินเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะโอเค
ขอบใจทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเผ็ดหลาย